เมนูวันนี้อันจะผัดเห็ดแชมปิยองใส่น้ำมันหอยนะเจ้า ฝีมืออันเองนะเจ้า เอาเห็ดมาหั่นมาซอย ตามด้วยพริกหนุ่มนะเจ้า ใส่เยอะก็เผ็ดเยอะนะเจ้า หอมบัวหอมแดงนะเจ้า เรียบร้อยก็ไปหน้าเตาได้เลยเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า ตามด้วยหอมบัวกับพริกตี้เฮาหั่นเฮาซอยตะกี้นะเจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยนะเจ้า ใส่ลงไปเยอะๆ เลยนะ หอมดีแล้วก็เห็ดใส่ลงไปเลยนะเจ้า กิ๋นได้บ่ได้บ่ฮู้ ฝีมืออันเองนะเจ้า <laughs> เมนูง่ายๆ อันก็พอทำได้อยู่นะเจ้า ใส่น้ำลงไปพอขลุกขลิกเนาะ เห็ดมันจะได้สุกง่ายแหมน้อยนะเจ้า ชูรสเล็กน้อย ผงนัวนิดหน่อยนะเจ้า มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า รอน้ำแห้งน้ำงวดก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ ผัดเห็ดนี่เมนูง่ายๆ เลยนะเจ้า แต่อร่อยเนาะ อร่อยบ่อร่อยได้อยู่ตี้เห็ดเหมือนกั๋นนะเจ้า เห็ดหอมสดก็อร่อยนะเจ้า ผัดเห็ดแชมปิยอง